วินรู้เปล่าว่าเด็กเนี่ยนะพอเขาเริ่มเข้าสู่วัยหนึ่งถึงสองขวบเนี่ยเด็กอ่ะจะเข้าสู่ช่วงวัยซนเลย โดยเฉพาะเวลาคุณแม่เนี่ยไปรับลูกจากโรงเรียนนะหลังเลิกเรียนเนสเซอรี่เนี่ยเด็กขึ้นมาบางทีคืออยากจะนอนหลับนะคาร์ซีทในรถน่ะมันควรจะต้องปรับเอนได้หรือนั่งได้ตลอดเวลา แต่ไม่ใช่คาร์ซีททุกตัวนะที่จะสามารถปรับแบบนี้ได้
แล้วแบบเนี้ยเราต้องเลือกคาร์ซีทแบบไหนเหรอครับ
เราก็ควรต้องเลือกคาร์ซีทที่สามารถปรับเอนได้อิสระหลังจากติดตั้งแล้วค่ะ เราอ่ะควรจะให้พนักงานเนี่ยติดตั้งให้เราดูก่อนค่ะ แล้วเราลองดูว่าหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยสามารถที่จะปรับเอนได้หรือเปล่า เพราะโดยเฉพาะคาร์ซีทที่ติดตั้งด้วยระบบ belt อะค่ะ บางครั้งเนี่ยเราจะเจอปัญหาว่าเขาอะจะต้องให้เราอะเลือกระดับก่อน เกิดวันหนึ่งเราพาลูกขึ้นรถแล้วลูกง่วงนอนขึ้นมาอยากให้เราปรับเอนนอนให้อย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็ต้องรื้อ belt ออกมาปรับระดับแล้วก็ติดตั้งใหม่ ซึ่งแบบนี้คือบอกเลยว่าไม่สะดวกเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีคาร์ซีทบางรุ่นเนี่ยติดตั้งครั้งเดียวค่ะ ปรับเอนได้อิสระตามระดับที่เราต้องการได้เลย
แล้วพี่หมุยมีรุ่นไหนแนะนำไหมครับ
เป็นแบรนด์ของ เอ เล เบ เบ นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นนะ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Swing Moon ค่ะ จะติดตั้งด้วย belt สามารถปรับเอนได้ สาม ระดับ อันนี้ไม่ว่าลูกอยากจะเอนหลับนะ ก็สามารถปรับได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่จำเป็นต้องรื้อติดตั้งใหม่เลย นอกจากนี้นะคาร์ซีทตัว Swing Moon ตัวนี้เขาสามารถใช้ได้ถึง เจ็ด ปีกันยาวๆเลยนะ แล้วก็ความกว้างของช่วงไหล่เนี่ยก็คือตัวเนี้ยวัดแล้วกว้างถึง สี่สิบ เซนเลยนะ ซึ่งคาร์ซีทบางตัวที่บอกว่าใช้ได้ถึง เจ็ด ปีเนี่ยจริงๆแล้วอะถ้าเราไปวัดเนี่ยอาจจะกว้างไม่ถึง สี่สิบ เซน ตรงเนี้ยก็ไม่สามารถใช้ถึงถึง เจ็ด ปีหรือ สิบสอง ปีแน่นอน